ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณตา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราพามาหา พ่อขนตังงอน พ่อขนตังงอน พี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ ก็วันนี้ เฮ้ยทำไมตัวสีแดงๆอ่ะคุณตา
ตัวสีแดงอาบน้ำให้มันทุกวันไม่ได้โคลนเลย
ร้อนดีร้อนเนาะ ครับผม ก็อาจจะมีเสียง เครื่องตัดหญ้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเวลาเขาตัดหญ้าอาจจะมี
เวลาเขาทำงาน
ทำงานครับ
ครับไม่เหมือนตอนเช้า
ครับผม ก็เราก็ไม่ได้มาอัปเดต พี่หนุ่ม หลายวันเหมือนกันแน่นอนตา
ครับหลายวันแล้วพรานไม้ไม่มาเลย
ไม่ค่อยว่างครับผม
ไม่ค่อยว่างกัน
นี่ครับ ก็วันนี้ถือว่ามาอยู่ใกล้เลยนะครับ
เป็นไรหรอก
เป็นเด็กดีแล้ว
เฮ้ยก็ดีบ้างแล้วดีไปนิดนึง
เป็นเด็กดีแล้วนะครับ FC พ่อคนตั้งงอน
วันนี้มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องตัดหญ้าเสียงแรงเหมือนกัน
แรงแล้ว
เสียงแรงนะครับ จะพาพี่โก้เดินวันไหนคุณตา จะพาพี่โก้เดินวันไหน
ยังไม่รู้เลยพวกเขายังไม่ ตกลงกันเลยนี่
อ๋อ
ไม่รู้เขาจะให้เดินวันไหน
ก็ดูแล้ว รู้สึกว่าพี่หนุ่มนี่จะดู อวบๆดูนะครับอวบๆตึงๆ
อยากให้แกดูก็จะเอาไอ้คำน้อยออกมา ออกไปล่ามไปนู่นครับ มันไม่เป็นไรแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ มันไม่ร้องไม่อะไรแล้วเนี่ย
น่าจะไม่ตกมันละมั้ง
หมดแล้ว
ใช่ไหม
ตัวถ้าปล่อย ให้เดินแบบนกเที่ยวประมาณสักเดือนหนึ่งอาจจะออกนะ
อาจจะออกอีกบ่
เริ่มต้น ตาดูแล้วนะมันล่ามไว้นั้นมันไม่ได้ขยับขยื่นตัวมันน่ะ
ลงช้างขึ้นแล้ว
ลงช้างขึ้นแล้วครับผมขึ้นแต่เสาครับ กลับไปที่อะไรมัน
ก็ผมไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไปนะครับ
กลับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวลาขึ้นคนไปเอา
ใช่ครับ ค่อยถ่ายไปถ่ายเวลาขึ้นแล้วกัน
กลับไปถ่ายเวลาขึ้น จะไม่รู้วันไหนนะ
เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับนี่
ยังขาดคะแนนเยอะเลย
อ๋อ กี่เสาครับคุณตา
สี่เสาครับแบบ ลายคำน้อยนั่นแหละ
สี่เสาอ๋อ
ทำหกเสาไม่ได้แล้วหกเสา
บรรยากาศยามเย็นนี่บรรยากาศดีนะครับ FC ฝั่งนี้ก็คือ พี่บิ๊ก น้องบิ๊กซี อันนี้คือนักปลาเป้า นักปลาเป้าเหมือนกันนะครับนี่ โอ้เดินมาสุ่มสี่สุ่มห้านี่เผลอนี่ เจ็บตัว ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับนี่แม่นนะ ยอมรับเลยว่าพี่บิ๊กซีนี่แม่นมากเลยนะครับ ก็เวลาช่วงนี้ก็คือเวลาเขาทำงานนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวน นิดๆหน่อยๆ
แล้วก็ชุ่มหน่อย
ก็พี่หนุ่มนี่อาจจะเปลี่ยน นิสัยกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ FC ใช่ไหมคุณตา
ครับ
เปลี่ยนจากแต่ก่อนเยอะเลยนะครับนี่
โอ้
จะถึงยัง1 ปีหรือยังครับ
ฮะ
คุณตามาเลี้ยงถึง1 ปีหรือยัง
ยังเดือนพฤศจิกายนวันที่
ยังไม่ถึงบ่
1
อ๋อ เดี๋ยวพฤศจิกา
ครับผม เริ่มวันที่ 1เดือนพฤศจิกาเลย
ครับผม ก็
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อันนี้ก็สิงหาแล้วไม่ใช่เหรอ
จากวันนั้นมาวันนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงครับคุณตา
นี่ก็สิงหา มันก็มีความรู้สึกว่าคุ้นเคยกับหนุ่มมากขึ้น
คุณเคย
ครับ ขูดขี้ขูดเยี่ยวกับ ไม่ เขาก็ไม่ระแวงเราสักเท่าไหร่นะ
อ๋อคือเราเข้าได้สบาย
เข้าแบบนี้ได้
แต่เราต้องชำเลืองด้วย
จับขา ครับจับขาจับแข้งได้
อืม
บอกให้นอนง่าย
ครับ
แล้วก็ไม่ มาอะไรนิสัยเขาก็เปลี่ยนไปนะ
อ๋อ
เห็นตามาปั๊บนี่เขาจะหลบไปแต่เหมือนแต่ก่อน
เปลี่ยนเยอะบ่ตา
ตาดูแล้วเปลี่ยนเยอะเลย
จากปีหนึ่งนะ
จากยังไม่ถึงปีนะ
ยังไม่ถึงปีแต่เกือบถึงแล้ว
ครับเกือบถึงแล้วครับแต่เขาเปลี่ยนเยอะ
เปลี่ยนเยอะ
จะเข้ากลางค่ำกลางคืนก็เราก็ไม่ต้องระแวงพูดให้เขาได้ยินเสียงเราเขาก็
เขาก็อันนี้แล้วเนาะ
หนีไปแล้ว
อ๋อ
หนีไปแล้วเราโยนหญ้าไว้เขาก็มากิน ไม่
แต่ก็
ก็คุณตาก็เลี้ยงมา5 6 7 8 9จะถึง9 เดือนแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรนะหนุ่มนะ แต่คุณตาก็ระวังนะ
ครับ
ไม่ใช่ตาไม่ระวังนะผ่านหมายตาระวังนะตาระวังมากด้วยแล้วก็ระวังทุกวันเลย
ครับ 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 ระวังทุกครั้ง
ทุกครั้งที่เข้า
ทุกครั้งที่เข้า
กับทุกตัวทุกเชือกเลย
ครับผม อันนี้คือเราต้องพึงประสงค์ไว้เลย
กับตาต้องนับ1
สำหรับ
ถึง 10ไว้ก่อน
ครับผม
พอตาโดนมาแล้วเมื่ออะไรวะกี่เดือนมาแล้ว ที่ไอ้คำที่พลายคำน้อยเขา ชนกระโดดแทงตาเนี่ย
ครับ กระโดดใส่
กระโดดแทงแล้วก็ไม่ถูก
<laughs> ก็เป็นทำอาการของช้างตกมันนะครับ
ครับแต่ก็ไม่ว่าเขาหรอก
แล้วคุณตามมาจากไหนนี่ค่ำเถอะวันนี้
มาจากบ้าน
อ๋
ไปทาสีให้เขา
อ ทาสีลงช้างไหม
ครับทาสีทาน
ขึ้นเสาเรียบร้อย
ขึ้นเสาเรียบร้อยแต่เมื่อวานนู่นเว้นเว้ย
ขึ้นเสาเรียบร้อย
เสาเรียบร้อยเขาเทอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแต่โครงเหล็ก เหลือแต่โครงแล้วตอนนี้นะ
ครับ
แล้วก็สันไทยค่าช่างแค่นั้นแหละ
ครับ
ก็ยังเหลือมากอยู่ยังเหลือเยอะอยู่
ครับ
พูดถึงเหลือนี่เหลือเยอะนะ ก็แค่ได้ ไอ้ตัวมาฮะ อะไรบ้างเนี่ย เอ้า เฮ้ยนุ่ย
ก็ถือว่าคุณตามาจับเกือบปี
เกือบปีแล้ว10 เดือนเข้าแล้วนี่
เกือบปีก็รู้สึกว่า เริ่มจะเข้ากันได้นะครับ แต่ก็
ต้องระวัง
เวลาแก้
ต้องระวัง
ต้องพา
เบน
ควานขันกับคุณตาลุนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะครับ
นั่งลงแล้ว นั่งลง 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 นั่งลงนั่งลง นั่งเฮ้ย นั่งลง
<laughs>
นั่งลง
นี่คือจะนอน
อาบน้ำให้
อาบน้ำให้คุณตาอาบน้ำให้เหรอ
แจ๊บลูก อาบให้ทุกวันเลย
อาบให้ทุกวัน
แต่ตอนเช้าตอนเย็นแจ๊บลงแล้ว
นี่ครับ
แจ๊บลง
ก็วันนี้เรามาดูมุมน่ารัก
แจ๊บเฮ้ย แจ๊บ ก็อยู่ต่อผม
ตึม มุมน่ารักของพี่หนุ่ม
แค่ไหนเขาลองดู
ก็พี่หนุ่มนี่เป็นช้างที่ เขาฝึกมาให้นอนนาน
ครับ
ให้นอนนานนะครับ นานเหมือนกันนะครับ
อาบน้ำให้เขาถูเนื้อถูตัวเขาก็เช้านั่น
อ๋อเวลาลุกขึ้นก็มาถูตัว
ครับ
นี่ครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
แล้วแต่เขาเล่นโคลนทุกวันนะ
ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ FC
เอา
นี่ครับ งาพี่หนุ่มปีนี้ก็ถือว่าออกเร็วเหมือนกันนะครับ
ออกเร็ว
ออกเร็วนะครับออกเร็วมากเลย ออกเร็วครับ
ไม่ได้ทรมานนะครับนอนให้เขาอาบน้ำครับ
อ๋อนอนอาบน้ำครับก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาลุกขึ้น
เพราะว่าเราไม่มีเจตนา
ลุกเลย
ที่จะทำลายช้างซึบหนึ่งสองสาม
นี่ฮะ
โอเคครับผม ก็วันนี้พามาดู
เฮ้ย
ความรอ ของพี่หนุ่มสุรินทร์ มุมตะโมตะมินะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับเร็ว ครับ
สวัสดีครับ
ลุกขึ้นเถอะ ไป
หนึ่งสองสาม โอเค